สวัสดีครับวันนี้จะมา อธิบายวิธี การใส่รูป และ การมาร์กจุดแผนที่ใน GoogleMap และจะอธิบายนะครับยกตัวอย่างเช่น เปิด Google ก่อนนะครับ นี่ล็อกอินมาแล้วนะครับ แผนที่ พิษณุโลก ซูมไปที่พิษณุโลกนะครับ เอานี่ก็ได้นะครับสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเมื่อ ถ้าเมาส์ชี้ เขาก็จะบอก เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็คลิกปุ๊บ จะมีรูป นะครับ สามารถคลิกข้อมูลเพิ่มเติมได้ ก็จะมีรูปนะครับ จะมีความคิดเห็น รีวิวข้อมูลติดต่อต่างๆนะครับเราสามารถที่จะ จัดการได้นะครับรูป คลิกดูก็จะเป็นรูปสนามกีฬากลาง นะครับ จะมาลองทำที่ โรงเรียนพัฒการวิทยาแล้วกันนะครับ ดูที่เขามีอะไรยังนะครับข้อมูลเพิ่มเติม ยังไม่มีอะไรเลยนะครับรูปก็ยังไม่มีนะครับ มีแต่ตำแหน่งนะครับซึ่งตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ก็ ผิดนะครับคลาดเคลื่อนจากความจริงนะครับ ผมจะบอกวิธีใส่รูปก่อนแล้วเดี๋ยววิธีการแก้ไขตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับทีหลังนะครับ วิธีการก็คือเราก็ หารูปก่อนเพิ่มเติมนี่แหละ แล้วก็คลิกตรงรูปนะครับ อัปโหลดรูปภาพนะครับเลือกจากคอมพิวเตอร์นะครับ กดเผยแพร่ กดข้ามครับไม่ต้องแชร์ก็ได้ ครับพอจากนั้นนะครับเมื่อเราใส่รูปเสร็จแล้วนะครับเราก็ มาดู นะครับรูปของเรา ที่การผมก็จะเปิด Google ธรรมดาโดยที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ เลือกแผนที่ พิมพ์ โรงเรียนชาตการ คลิกเลือก จะเห็นแล้วนะครับรูปเราขึ้นมาแล้วนะครับข้างล่างนี้นะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับนี่ก็จะมีโชว์เป็นรูปนะครับสามารถคลิกข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมมีรูปแล้วนะครับสามารถเขียนต่างๆในนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ